มันก็ไปทางนู้น
เดินอย่างนี้แหละ รอบนี้แหละ ไปรออยู่นู่นเลยเนาะ
โอ้ งานวันเกิดมิ่งมั้ง สวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์นะคะ <laughs> คุณพ่อพาพังแก้วมาด้วยนะคะพ่อศักดิ์พาพังแก้วมาด้วยนะคะแม่แม่จะอยู่ข้างหลังนะคะ ข้างหน้าก็คือจักรีนะคะ แล้วก็พี่พลอยนะคะ แล้วก็พ่อนะคะ แม่ขา เห็นยังเห็นยังเห็นยังนู่นนะคะ โอ้สามสาว เอ้ยสองสาวกับหนึ่งหนุ่มนะคะ นี่มาแล้ว โอ๊ย อย่าไปเตะหมาเขาด้วยอีหล่ะ
ก็มานะคะเอาช้างเดินเล่นนะคะ
นี่นะคะ วันนี้ได้พาพังแก้วออกกำลังกายด้วย
ช้างเดินเล่น มีพี่จักรีนะคะ แม่พลอยแล้วก็ ป้าแก้วนะคะวันนี้พ่อควานก็เอาช้างมาเดินเล่นด้วยนะคะ
วันนี้คุณพ่อนะคะ คุณพ่อใจดีสามเชือกเลย
สามเชือก แม่เชื่อไหมถ้าลุงทองคำไม่ตกมันก็เอามาเดินได้อะ
ใช่ หนูเป็นคนขี่ ใช่ไหม ถ่ายรูปนี่ แต่กล้องมันมืดมากเลย มีควานช้างรับเชิญด้วยนะคะหนึ่ง นะคะ นี่นะคะ นี่แขก VIP นะคะ หลังสุดนะคะ เนี่ยค่ะ พุงนำหน้าเลยแขก VIP เรา <laughs> อุ้ย เขา เห็นควาย <laughs> เขาตกใจควาย <laughs> พากันบ่เดินเลยเห็นควาย
มาข้างหน้าฝั่งนี้ไหมไม่ก็ถอยหลังก็ถอยหลังเลย
โดนตีก็โดนตีไป เดินไปก่อน
วิ่งตามช้างเมื่อย
นู่นเลยตรงแยกนู่น
เนี่ยค่ะ
เพิ่ม
เพิ่มไม่อยู่
อันนี้โทรหมดเลย
ไม่อ้วน อาเพิ่ม
ไอ้ตัวเล็กอ่ะ
อาเพิ่ม
มันมีแต่อ้วนๆแค่นั้น
อัดเยอะเลย เขากินสมบูรณ์
มาดูของกินเขาอะ ก็ดูบ้านเราอะมีอะไรบ้าง <laughs> บ้านเราไม่มีอะไรเลย
ปื้มเลยค่ะ
ไปเลยไปเลยก็เดินไปเรื่อยๆไม่ต้องวิ่งเลยนั่นเดินไปอย่างนั้นเรื่อยๆเลยไม่ลาดยางมันคงจะแม่นั่นหรอกมั้ง
เนี่ยค่ะ
มันมีกระดึกหรอกมั้ง
เมื่อย
นี่กับโวกิโล
เมื่อยแลนน้ำสั่ง โอ้ย
เปียกรียังนิ่มกว่าอีก
ไม่ตัวนี้มันรู้ขาแล้วก็แล้วเหรอ มันก็เหมือนนักรีนี่แหละ
โอ้
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะมามึงวันนี้กูเฮา
<laughs> เอฟ
ซ้อมเด็กไหมซ้อมเด็กไหม
มี FC ทักทาย สวัสดีค่ะ ได้ยินได้เสียงหอบแม่ควานนะตอนเนี้ย
ใช่
นะคะจานฉายตกใจ <laughs> จานฉาย เอาแล้วอันนั้นทำไมเดินเอียงๆแบบนั้นนะแต่ <laughs>
มันเห็นเขาตกง่วงเอง
เอ้ ย อ่ะ เขาจะไปหรือเขาจะมา
จะไปไหม
จะไปไหม
จะไปบอก จะไปบอก
ไปทางนี้เลยไปทางนี้
อ๋อ
พอจะวันนี้ก็ไม่ต้องรีบอย่างนั้น
<laughs> บอกบ้านหนูอยู่ตรงนี้เองก็รอก่อน
เพราะว่าคันนี้มัน
<laughs> นี่นะคะ
ไม่ใช่ธรรมดา
เป็น วันดีๆของพังแก้วนะคะวันนี้คุณพ่อ ไว้นะคะคุณพ่อพามาเที่ยวนะคะกับ พังพลอย
ไม่ใช่ไว้ครับโดนบังคับมาครับ
<laughs> พี่วิทย์บอกว่าบังคับมา โอ้โหมีทักทายข้างทางวู้วู้วู้
นักเลงเลยวะ
ใช่เหรอทักทาย
มาทักทาย
โอ้นักเลงไอ้นี่
<laughs>
นักเลงมันเจ้าของมันแหละ
ถึงบ้านแล้ว อันนี้ก็ ฉีดยาแล้วนะคะก็ดีขึ้นได้ออกเดินออกกำลังกายนะคะไม่พก
หยิบแถวๆเนาะบ้างเรียกแถวกันบ้าง
อ๋อ
จวด
จับไปเห็นเลย
จวด ให้ดู น้องช้างตัวแถว
อ๋อ
นี่นะคะ
เอา
เต็ม อย่าเพิ่ง
โอเคไหม
โอเค
บนสูงบนสูง
สวยสวัสดีครับ
เอา
กอดกันทำไมคะ โอ้ โอ้ย โอ้ <laughs> เดี๋ยวออกจากกันไม่ได้เด้อ <laughs> เดี๋ยวออกจากกันไม่ได้เด้อ เขายิ่งรักกันด้วย <laughs> เอาออกยาก
แห้งเนาะ
เวลาอยู่ด้วยกันแล้วเอาออกด้วยออกยากเอาเสียงดัง <laughs> เสียงดัง เสียงดังตกทั้งตกใจ ไปแล้วนะคะ คุณพ่อก็พาไปผูกไว้ที่เดิม นะ แล้วก็พาเดินเที่ยว ต้องเอาโซ่ลงก่อน
เราต้องดูก่อนนะครับ วิธีการปลูกเราต้องอยู่บน
ก็ต้องผูกไม่เหมือนชาวบ้านเขานิดนึง ถ้าจะเข้าหลักต้องเอาโซ่ทิ้งโซ่ลงก่อน กีเธอเป็นไรกี นะคะ นี่ก็ปล่อยให้ลากโซ่แล้วพ่อก็ลงพ่อก็ผูกนะคะ ถ้าไม่มีโซ่เลยอ่ะ นางจะวิ่ง พลอย ถอยดากมากกับเบิงแม่แน่พลอย นะคะพ่อก็ผูกแล้วถึงบ้านแล้ว เอา <laughs> อันนี้เขาเป็นไร เขาบอกให้คนนู้นนอน แล้วเธอนอนทำไม ฮะ เธอสับสนอะไรหรือเปล่า ฮะ กี <laughs> โอ้ ก็สั่งให้แม่พลอยนอนทางนี้นอนเฉยเลย เอา อุ้ย ยอมเขาเลย นู่น ผูกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ได้กินน้ำนะคะ ถึงบ้านแล้วก็ปล่อยให้เดินเล่นตามใจฉันนะคะ <laughs> ไป ติดตามคลิปต่อไปนะคะ แม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ